สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ถ้าคุณเป็นคนไทยนะคะที่อาศัยอยู่ในเดนมาร์ก หรือว่าเป็นคนไทยที่อยากรู้อยากเห็นหรือว่าเรียนรู้เกี่ยวกับประเทศเดนมาร์กนะคะ เราได้ทำ Podcast นี้ขึ้นมานะคะ เพราะว่าเราอยากแบ่งปันความรู้คำแนะนำและแรงบันดาลใจ ให้กับคนไทยที่อาศัยอยู่ในเดนมาร์ก ไม่ว่าคุณจะเพิ่งย้ายมาอยู่ที่เดนมาร์กหรือว่ากำลังจะย้ายมาอยู่ที่นี่ หรืออยู่ที่ประเทศเดนมาร์กแล้วมานานหลายสิบปีก็ตามนะคะ Podcast นี้นะคะทำมาเพื่อคุณและช่วยคุณได้ค่ะ ที่นี่คุณจะได้ฟังเรื่องราวนะคะ ที่ไม่ค่อยมีใครจะพูดกันบ่อยๆสักเท่าไหร่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแชร์ประสบการณ์ความรู้นะคะ เรื่องจริงต่างๆเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในประเทศเดนมาร์กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ของเยลเอง หรือว่าประสบการณ์ของเพื่อนๆคนอื่นนะคะ ที่เยล จะเชิญมาคุยกับเราในที่นี้นะคะ รวมถึงกับการเรียนภาษาเดนมาร์กกับติวเตอร์เยลนะคะ แบบเข้าใจง่ายๆ สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันจริงๆนะคะ แล้วก็เคล็ดลับ การใช้ชีวิตนะคะ เคล็ดลับการเรียนนะคะ หรือว่าการทำงานนะคะ หรือว่ารวมไปถึงการหางานนะคะ แล้วก็ประสบการณ์ที่เราพบเจอจริงๆในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นการหาเพื่อนนะคะ การเข้าร่วมกับสังคมในประเทศเดนมาร์ก หรือว่าการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานเนี่ยทำยังไงนะคะ เราก็จะมาแชร์ตรงนี้กันนะคะ แล้ว Podcast ที่นี้นะคะ ให้แรงบันดาลใจในการเรียนภาษาและการหางานแน่นอนค่ะ รวมถึงการอัปเดตข่าวสารต่างๆที่เกี่ยวกับคนไทย หรือว่าอาจจะมีประโยชน์ต่อคนไทย รวมถึงข่าวสารที่ ทันด่วนทันเหตุการณ์นะคะ เราก็จะนำมาแชร์อะไรที่มันมีประโยชน์นะคะ เกี่ยวกับ คนไทยหรือว่าวัฒนธรรมที่เราควรรู้นะคะ ในประเทศเดนมาร์ก เราก็จะนำมาแชร์กันตรงนี้นะคะ เราเคยผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้วนะคะ ตอนที่ เรายังไม่เข้าใจอะไรเลยเนาะ เราอยากให้ Podcast นี้นะคะ เป็นเพื่อนที่คอย ให้คำแนะนำง่ายๆ และกำลังใจแก่ทุกคนเนาะ เพราะว่าก่อนที่เราจะมาพูดภาษาเดนมาร์กได้แล้วเข้าใจวัฒนธรรมและสังคมเนี่ย แล้วไม่ทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวเนี่ย มันยากมากนะคะ เพราะว่าเรามาไกลบ้านเนาะ เราก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกมั่นใจในการใช้ภาษาเดนมาร์กในการอยู่ที่ประเทศเดนมาร์ก แล้วก็ในการเข้าสังคมและไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนที่เราเคยเป็นมาก่อนนะคะ เพราะว่าเราเชื่อว่าการเข้าใจภาษาเดนมาร์กกับวัฒนธรรมของชาวเดนมาร์กคือกุญแจสำคัญในการใช้ชีวิตที่นี่นะคะ เยลขอการันตีเลยมันสำคัญมากๆนะคะ หลังจากเกริ่นนำเกี่ยวกับว่าพอดคาสต์ของเราเนี่ยจะมีประโยชน์ยังไงมีจุดประสงค์ยังไง เยลขอแนะนำตัวเองก่อนเลยนะคะก็เกริ่นชื่อตัวเองไปหลายรอบแล้วค่ะก็คือเราชื่อเยลนะคะชื่อจริงเหมือนแพรนะคะนามสกุลแดนนะคะเป็นคนไทยแท้นะคะมาอยู่ที่เดนมาร์กแล้วประมาณเกือบ11ปีนะคะก็แต่งงานกับชาวเดนมาร์กนะคะชื่อคุณเฮนริกแดนนะคะแล้วก็มีลูกสาวน่ารัก1คนนะคะชื่อน้องมิย่าอายุ5ขวบนะคะเพิ่งเริ่มต้นขึ้นป.0 ที่เป็นภาษาไทยเนาะป.0 ก็คือเตรียมจะขึ้นอนุบาลป.0 ไม่ได้ขึ้นป.0 นะคะเมื่อกี้ให้ข้อมูลผิดก็คือเตรียมขึ้นอนุบาลป.0 นะก็ เยลเป็นใครนะคะถ้าจะเล่าย้อนกลับไปเมื่อ11ปีที่แล้วนี่มันจะเรื่องยาวมากก็เล่า episode นี้ไม่หมดแต่เราจะมาเล่าไปเรื่อยๆนะคะเพื่อทุกคนจะได้เอาสิ่งที่เยลทำมาเนี่ยไปเป็นแรงบันดาลใจก็ตอนนี้เยลทำอะไรอยู่บ้างนะคะตอนนี้นะคะเยลทำงานที่บริษัท Energinet นะคะ เป็นผู้ช่วยผู้นำโครงการนะคะหรือว่าในภาษาเดนมาร์กเรียกว่า Program Assistant นะคะก็บริษัท Energinet เป็นบริษัท เกิดส่งไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนั่นเองนะคะแล้วนอกจากนี้นะคะเยลเป็นคนที่ขยันเนาะขออนุญาตบอกว่าเยลเป็นคนที่ขยันแล้วก็ทะเยอทะยานมากเนาะเยลก็เป็นนักแปลฟรีแลนซ์แปลอิสระให้กับบริษัท Diction ด้วยนะคะแปลตรงจากทางศาลนะคะแล้วก็ นอกจากนี้เนาะเยลก็ยังสอนภาษาเดนมาร์กให้กับคนไทยนะคะผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะหลายๆคนอาจจะรู้จักเยลผ่านนามที่เรียกว่าติวเตอร์เยลนะคะแต่ว่าก็คือผ่านช่องทางของ Danish Room นั่นเองนะเพราะว่าเรามีความสนใจในภาษาเดนมาร์กจริงๆแล้วเราก็สนใจในวัฒนธรรมสังคมของประเทศเดนมาร์กเนาะแล้วก็เราอยากให้คนไทยเนี่ยสามารถพูดภาษาเดนมาร์กได้เวลาที่เราอยู่ที่ประเทศเดนมาร์กเนาะ หวังดีจริงๆนะคะแล้วก็ อีกอย่างเนี่ยเยลเข้าใจดีนะคะว่าการเริ่มต้นใหม่ในต่างประเทศเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะเยลจึงอยากใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะแบ่งปันความรู้ที่เยลเคยได้รับมาหรือว่าเยลอาจจะได้พื้นที่นี้ในการเล่า ปัญหาต่างๆที่เยลเคยผ่านมาระหว่างที่อยู่เดนมาร์กทุกอย่างมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะเยลจะบอกว่าก่อนที่เยลจะพูดภาษาเดนมาร์กได้เขียนได้นะคะไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเยลทุกวันนี้ก็ยังเรียนภาษาเดนมาร์กเหมือนเดิมเพราะว่าภาษานั้นเปลี่ยนไปในทุกๆวันนะคะเพื่อให้เพื่อนๆทุกคนนะคะหรือว่าคุณคนที่เดินทางในประเทศเดนมาร์กอาศัยอยู่ที่นี่นะคะได้เดินทางไปกับชีวิตของคุณที่นี่ได้อย่างมั่นใจกว่าเดิมนะคะ เยลก็จะมาแชร์ความรู้ประสบการณ์นะคะใน Podcast ของเยลรวมถึงการเรียนภาษาเดนมาร์กด้วย ใครที่ติดตามเยลทาง Danish Room อยู่แล้วเนี่ยก็ติดตามต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook Instagram นะคะ แล้วก็ YouTube ก็สุดท้ายนี้ก็ขอบอกว่ายินดีต้อนรับอีกครั้งนะคะ เรามาแชร์ความรู้ไปด้วยกันนะคะ มาฟังกันไปด้วยกัน วันนี้เยลลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ Hej hej เป็นการลาแบบภาษาเดนมาร์กเนาะ Hej hej.